ในกิจกรรมนะคะ วิ่งชมภูกระดึงกันหน่อยค่ะ ซึ่งปีนี้การตอบรับนะคะจากเหล่านักวิ่งเป็นจำนวนมากด้วยเส้นทางที่ไกลที่สุดนั่นก็คือ สามสิบห้า กิโลเมตรด้วยกันค่ะ โดยที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะตำบลศรีฐานอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย นายกิติคุณบุญคุณค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานค่ะในพิธีเปิดกิจกรรม โรตารีภูกระดึง Wake Up นะคะ Run สองพันยี่สิบสี่ โดยทางอำเภอภูกระดึงค่ะ ร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูกระดึง และสโมสรโรตารี่นะคะภูกระดึงเลยภาคนะคะ สามสามสี่ศูนย์ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้น ซึ่งเขามีการกำหนดเส้นทางวิ่งนะคะ ในเขตอุทยานแห่งชาติภูกระดึง สาม ระยะด้วยกัน ระยะแรกนะคะ นั่นก็คือ สิบ กิโลเมตร ระยะที่ สอง ก็คือ ยี่สิบห้า กิโลเมตร แล้วก็ระยะที่สามนะไกลที่สุดเลยก็คือ สามสิบห้า กิโลเมตร โดยเขามีการเริ่มปล่อยตัวนักวิ่งระยะแรกนะคะ นั่นก็คือ สามสิบห้า กิโลเมตร โดยมีนายสุภฤกษ์น้อยสุวรรณค่ะนายอำเภอภูกระดึง และก็นายสำเร็จนะคะภูแสงสีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึง หัวหน้าส่วนระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีผู้สนใจค่ะจากทั่วประเทศเลยนะคะ มากกว่า สามร้อย คนด้วยกันทำให้ชุมชนโดยรอบอุทยานแห่งชาติภูกระดึงค่ะ เกิดรายได้นะคะจากการบริการร้านอาหารรวมถึงที่พัก แล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยววิถีใหม่ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ให้ความสำคัญในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รณรงค์งดใช้แก้วพลาสติก รวมถึงขยะพลาสติกในอุทยานแห่งชาติ เพื่อให้คงรักษาไว้นะคะ ซึ่งแหล่งรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพสูงนั่นเอง